สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมากับช่อง TakiOhm วันนี้ผมจะมา preview อัปเดตในวันที่ 27 ธันวาคือวันพรุ่งนี้เนาะ ว่ามีอัปเดตอะไรมั่งมาลองดูกัน พรุ่งนี้จะมีอัปเดต ด่านที่ 14 เนาะแล้วก็มี ด่านฟาร์ม กันดั้ม The Origin เนาะ ก็คือหุ่นสีเขียวกันดั้มนั่นแหละ แล้วก็จะมีเป็น เอากันดั้มเอายูนิคอร์นกันดั้มกับ กาโต้ดิกดอม เข้าตู้ปกติ แล้วก็ คนขับด้วย เนาะ มันนาดกับ กาโต้ เอาเข้าตู้แล้วนั่นเองสามารถเปิดหลุดได้แล้วตอนนี้เนาะ อีเวนต์เป็น raid battle ก็คือได้ของตามนี้แล้วก็ได้ SR ด้วยเราได้น้อง SR เหมือนกัน แล้วก็ นี่เป็นตัวคูณในการ drop ของเนาะ เท่ากันเลยทั้งนูกันดั้มแล้วก็คนขับเท่ากัน แล้วก็จะมีแจกเป็นตั๋วกาชาอย่างละ3ใบเนาะไม่รู้ว่าจะมีแจกเพิ่มอีกไหมข้างใน เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง วันพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็เป็นตู้กาชา เป็น Extreme Limited ก็คือ นูกันดั้มกับ อามูโรเรสีแดง รอบนี้เนาะ เป็นสีแดงแล้ว โอเค พรุ่งนี้มีเป็นStory Mode drop คูณ2เนาะเพราะว่ามัน เปิดด่านใหม่แล้วด้วยก็เลยมาเป็นคูณ2ให้ด้วยเอามาฟาร์ม เก็บเอาไปอัพหุ่นอะไรเงี้ยเนาะ โอเค แล้วก็มีเป็น New Year Campaign New Year Campaign เนี่ยจะได้เพชร 3,000 เนาะได้เพชร 3,000 แล้วก็จะมีแพ็คเข้ามาเป็นแพ็ค 2,600 เพชร 8,300 เพชรแล้วก็ 12,000 เพชรเนาะก็เลือกเติมมันที่เราสะดวกอย่างนี้ มา ต่อไปผมพาไปดู skill ของหุ่น โอเค อันนี้คือหุ่นนูกันดั้ม นี่คือ stat รวมที่ Custom 10 Ability Research 5 เนาะ Level 100ไม่รวม Engage stat ค่อนข้างสวย เพราะว่าหุ่นเป็น หุ่นอเนกประสงค์เนาะก็คือหุ่นรูปเท้าแล้วกัน เป็นหุ่นรูปเท้า โอเค skill EX ทำ damage ใส่เป้าหมายหนึ่งตัว 693%แล้วก็มี heal 22%ให้กับเพื่อนทั้งหมด ทาเซ skill ความแม่นยำเพิ่มขึ้นจากจุดเริ่มต้น 3% ความเสียหายจากอาวุธที่3เนาะจาก beam อาวุธที่3เพิ่มขึ้น 50 จากการต่อสู้ ความเสียหายลำแสงเพิ่มขึ้น 7 3.70% เป็นเวลา 20 วิเมื่อสร้างความเสียหายเนาะทุกครั้งที่เปิดใช้งาน EX พันธมิตรที่มี attribute สีแดงก็จะได้เลือดอีก 8% ความเสียหาย beam เพิ่มขึ้น 30%เป็นเวลา 24 วินาทีหลังจาก เริ่ม น่าจะอาวุธที่ 3 อันนี้ ความเสียหายเพิ่มขึ้น 13%เนาะจะเริ่มทุกครั้งที่เปิดใช้งาน EX ความเสียหาย beam ลดลงก็คือโดน beam เบาลงนั่นเอง โอเค เนาะเป็น beam หมดเลย 3 อัน มาดูคนขับต่อเมื่อกี้ โปรแกรมอัดมันหยุดไปเฉยเลย พูดไปจนจบแล้วไม่เป็นไร คนขับก็คือ อามูโรเรเนาะ มาดู skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งเมื่อขับหุ่นสีแดงได้เป็น Shooting Sense เนาะเพิ่มขึ้น 10%เป็นเวลา 114 วิ ทุกครั้งที่ใช้ EX เท่านั้นนะถึงจะได้อันนี้ แล้วก็เมื่อขับหุ่นรูปเท้าเนาะก็จะได้เป็น Shooting Sense เพิ่มขึ้นอีก 46%แต่เริ่มเลย โอเค ต่อไปเป็น เมื่ออยู่ในหุ่นกันดั้ม Type ตั้งแต่เริ่มจะได้ reaction เพิ่มขึ้น 12%เนาะ แล้วก็เมื่ออยู่ใน ตะกั่วไซโคฟิล์ม ก็จะได้ Shooting Sense เพิ่มขึ้น 46%เมื่ออยู่ใน Second Neo Zero War ก็จะได้เป็นความแม่นเพิ่มขึ้น 10% 12% ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ skill มีเท่านี้ เนาะ โอเค ดูนี่มาดูคนขับที่แจกฟรี ใน raid event เมื่ออยู่ใน เมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 80% ความรู้สึก น่าจะในการยิงอันนี้ เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ shooting sense เพิ่มขึ้น 59% แล้วเมื่ออยู่ในหุ่นสีแดง ความแม่นเพิ่มขึ้น 13% ก็คือขับหุ่นสีแดงดีตัวนี้ โอเค มีเท่านี้เนาะ มา ต่อไปเข้าจุดน่าเปิดไหม น่าเปิดอยู่แล้ว เพราะว่าเป็น อะไรนะพูดอย่างนี้นะเป็น limit เนาะ แต่ว่า วันที่1เนี่ย วันที่1 มกราเนี่ย อาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนเซิร์ฟ ญี่ปุ่นที่จะเอาอีกตู้หนึ่งเข้ามา ก็ต้องเก็บเพชรไว้ ซึ่งผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นซาซาบี ผมคาดเดาว่านะ น่าจะเป็นซาซาบี ซาซาบีตัวไหน เดี๋ยว ผมพาไปดู นะ ซาซาบีก็คือตัวไหน นะตัว สีฟ้า ซาซาบีน่าจะตัวนี้ เนาะผมว่าที่เข้ามา น่าจะตัวนี้ ประมาณที่1อาจจะเป็นตัวนี้ อาจจะเป็นซาซาบี น่าจะตัวกี้เลย แน่นอน ถ้าจะเข้าวันที่1นะ ก็คือเก็บเพชรเผื่อไว้แหละเผื่อใครอยากได้ซาซาบี พวกก็ไม่แย่เนาะเดี๋ยวค่อยมาพามดู skill ซาซาบีทีหนึ่งตอนตัวเข้า นี่คือการคาดเดา ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ ก็ เจอกันในไลฟ์วันพรุ่งนี้มี2ไลฟ์เป็นกันดั้มกับฮองไก เจอกันพรุ่งนี้ครับ